สวัสดีค่ะทุกคนค่ะก็มาเจอกับเมย์ในเวอร์ชั่นแบบหน้าสดแบบนี้อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเมย์ก็จะมาทำเป็นคลิปเอ่อรีวิวเป็นที่ปิดหัวเหม่งละกันเนาะก็คือวันนี้เมย์จัดห้องนะคะ แล้วก็เห็นว่ามันมีของที่เมย์เคยรีวิวเป็นบทความในเว็บนะ แต่ว่าไม่ได้ทำเป็นคลิปวิดีโอ วันนี้ก็เลยจะมาทำเป็นเวอร์ชั่นคลิปวิดีโอให้เพื่อนดูกันนะคะ อย่างที่เห็นเลยว่าเมย์เป็นคนที่มีแบบหน้าผากค่อนข้างที่จะกว้างมากๆแล้วแบบ มันก็มีลายผมนะ แต่มันไม่เป็นเส้นใหญ่ๆอะก็ไม่รู้ทำไม แต่ว่าไอ้ลายผมแล้วก็ผมด้านหลังอะเยอะมากๆหนาเลยนะคะ ข้างหลังอะวันนี้นะคะก็เลยจะมาทำให้เพื่อนดูกันว่าเออมันมีวิธีขั้นตอนการปิดเหม่งยังไงบ้างนะคะ ก็คือคลิปเนี้ยดูได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะ เพราะว่าบางคนผู้ชายพอเซ็ตผมใช่ป่ะ พอเซ็ตด้านเดิมไปเรื่อยๆ มันก็จะเริ่มแบบมีรอยขาวๆขึ้นนะคะ วันนี้เมย์ก็เลยจะมาแชร์เทคนิคกันเนาะว่าใช้อะไรบ้างนะคะนะคะ เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์แบบแบบไหนบ้างก็มีไม่กี่ชิ้นนะคะ เน้นแบบคลิปสั้นๆเนาะ ก็คือตัวแรกเนี่ยจะเป็นเนื้อครีมนะคะ อันนี้เมย์ใช้เป็นของ Made หรือว่าเพื่อนๆที่จะมีเป็นแบบ shading สีเข้มอะไรเงี้ยก็ใช้ได้นะคะ อันนี้คือความพิเศษเขาจะมีแบบ applicator ที่เป็นหัวฟองน้ำข้างหลังมาด้วยนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเนื้อครีมที่แบบหมุนๆบิดๆขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปาดไปได้เลย บางคนเนี่ยก็ใช้อันนี้ในการ shading ลายผม shading กรอบหน้าข้างจมูกก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีใช้เลย เมย์จะลงเป็นเนื้อครีมก่อนนะ ก็ป้ายลงไปนะคะ ตรงที่เป็นลายผมของเรา ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใช้หัวฟองน้ำด้านหลังนะคะของเขาที่ให้มาที่มันจะเป็นลักษณะแบบฟองน้ำแบบนี้นะคะ ก็ ถูถูไถๆไปถูๆเป็นแบบสโตรกสั้นๆนะคะ ไม่ไม่ลากยาวๆเนาะจะดูมีลายผมขึ้นมา ถ้ามันยังดูแบบน้อยไปนะคะ ก็สามารถเติมได้อีก นี่นะคะ มันก็จะดูแบบเป็นเงาๆขึ้นมาเยอะ ผมแบบดูมีผมมากขึ้นนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเนี่ย หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยพี่มันจะเหนียวหรือเปล่าอะไรเงี้ยด้วยความที่เขาเป็นเนื้อครีมนะคะ แต่ยี่ห้อนี้มันไม่ได้เหนียวอะไรหรอก แต่ว่าความรู้สึกของเรานะคะ มันก็จะรู้สึกว่าควรจะเซตด้วยอะไรที่เป็นฝุ่นทับลงไปอีกทีนึง อันนี้เมย์จะใช้เป็นของโฮลิกะโฮลิกะนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งเป็นสี black เลย ก็คือจะเป็นสีแบบ เทาเข้มๆ เป็นสีแบบดำๆเลยนะคะ ก็กดย้ำลงไปอีกทีนึง คือเขาจะเป็นหัวฟองน้ำ แล้วก็จะมีเป็นเหมือน อ่า เป็น shadow ฝุ่นๆนะคะ อยู่ข้างในฝาของเขาอย่างนี้นะคะ อันนี้แม่ซื้อมามันเซลล์อ่ะ ก็เลยเออลองหยิบหยิบมานะคะ นี่แล้วก็กดกดลงไป ถ้ามันยังน้อยไปก็กดเอาออกจากฝาของเขาอย่างนี้นะคะ เข้าตรงผมเนี่ยก็แบบรูดๆระบายๆอย่างนี้ได้เลยเนาะ ถ้าตรงไหนเป็นลายผมแบบบางๆ ไม่ได้อยากจะได้เข้มมากก็ใช้เป็นแบบนี้นะคะ กดๆลงไป โอเคของเมย์ก็ไปทำมาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย มันก็จะดูแบบ ผมไม่ค่อยแหว่งเข้าไปนะ แต่ว่า มันก็จะยังดูเป็นแบบมีความธรรมชาตินะคะ แล้วก็ก็เดี๋ยวเมย์ไปแต่งหน้าเดี๋ยวกลับมาเมาส์ใหม่นะ โอเค เมย์ก็ไปแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็เออหน้าผากก็ไม่ค่อยกว้างเท่าเดิมแล้วหน้าดูเป็นแบบเออรูปทรงมากขึ้นนะคะ ไม่เว้าแหว่งเนาะ สิ่งที่จำเป็นนะสำหรับเมย์มองว่าเป็นแบบครีมยี่ห้อไหนก็ได้ตามที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะคะ แล้วก็ไปลองสีดูว่าเออสีเนี้ยพอดีกับผมเราไหมนะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ มันจะได้ดูไม่โป๊ะนะ ก็ลงแบบครีมก่อนแล้วก็ตามด้วยแบบฝุ่นต่างๆที่เรามีนะคะ อาจจะเป็นแบบอายแชโดว์หรือว่าที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบที่เป็นรูปแบบแท่งแล้วมีแบบแบบฝุ่นอยู่ข้างในแล้วก็มีหัวฟองน้ำอย่างเงี้ยเนาะ เอาไว้กดๆก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ลองไปเลือกๆหากันดูนะ แล้วก็ที่สำคัญเมย์เน้นเลยคือหลังจากที่เราใช้ไอ้พวก hair liner อะไรแบบนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราควรจะสระผมนะคะในเย็นวันนั้น ก่อนที่จะสระเนี่ยก็เช็ดด้วยพวก remover ที่เช็ดเครื่องสำอางนะคะ หรืออาจจะเอาเป็น baby oil เช็ดแล้วก็สระผมตามปกตินะ มันจะทำให้สิวไม่ขึ้นหนังหัวเรานะคะ เพราะว่าถ้าเราเอาอะไรไปทาแล้วมันอาจจะอุดตันได้เนาะ วันนี้นะคะเมย์ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ ก็มาอัปเดตแค่เท่านี้เนาะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ